ครับตอนนี้ก็มีแฟนคลับแฟนมวยนะครับ พยายามประกบคู่นี้ให้มีโอกาสชกกันก็คือเสือตัวที่ 23 กับเสือตัวที่ 24 เป๊กปตท.ทองทวีนะครับกับทางฝั่งของ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยหรือว่าพอพิมพ์ออนนะครับผมก็มีโอกาสไปส่องคอมเมนต์ หลายคนนะครับก็มีความคิดเห็นในคนละแบบคนละสไตล์นะครับบางคนก็ว่าอยากให้เจอกับเป๊กเลยนะครับแต่ว่าบางคนก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยากให้ทำเกรดทำฟอร์มอยู่นะครับ สำหรับส่วนตัวผมมองว่าเป๊กนี่ถ้าเป็นเวท 112 ผมว่า เขาอยู่เบอร์ต้นๆนะครับของสายศึกเกียรติเพชร เบอร์หนึ่งนี่ผมยังให้สิงห์ดำนะครับเป๊กก็อยู่ประมาณเบอร์3นะครับการที่ จะไปเจอกับเป๊กนี่ผมว่าต้องผ่าน มวยตัวอื่นไปก่อนนะครับการที่จะสร้างทางฝั่งของยอดเหล็กแหลมนี่ ค่อยๆสร้างไปทีละสเต็ปนะครับ อย่าง โปรโมเตอร์ดีเกตเพชรนี่ก็มองคู่ของยอดเหล็กแหลมเป็นทางฝั่งของ ก้องสนั่นอีกสักภาคหนึ่งนะครับเพราะว่าก้องสนั่นนี่ ชกดีเหลือเกินนะครับกับทางฝั่งของ ยอดเหล็กแหลมนะครับ หรือ นะครับในไฟท์ที่จะเจออีกไฟท์หนึ่งนะครับของ ยอดเหล็กแหลมนี่จะเป็นไฟท์ที่สำคัญนะครับถ้าชกที่ช่อง 7ถ้าชนะไฟท์นี้ก็จะได้รับแชมป์เสื้อสามารถนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นนักชก ยอดเยี่ยมนะครับของเวทีมวยช่อง7สีซึ่งก็จะรับรางวัลนะครับในต้นปีหน้านะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆปี ขออีกหนึ่งไฟท์นะครับในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ถ้าทางฝั่งของ ยอดเหล็กแหลมนะครับชนะได้นะครับ ก็จะได้รับแชมป์เสื้อสามารถรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมผมว่าก็คง ไม่หนีไปไหนนะครับก็คงอยู่ที่ทางฝั่งของยอดเหล็กแหลมนะครับ ซึ่งมีนักมวยคนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่า น่าจะเป็นคู่ชกของยอดเหล็กแหลมได้ดี นั่นก็คือทางฝั่งของ เพชรนพเดชนะครับนพเดชมวยไทยถึงแม้ฟอร์มล่าสุดจะแพ้น็อกทางฝั่งของเป๊กก็ตามนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเหมาะสมนี่ผมว่า เหมาะสมที่สุดนะครับถ้าเป็นไฟท์ ชิงแชมป์ชิงเสื้อสามารถนะครับถ้าว่าชนะก็จะได้แชมป์เสื้อสามารถไปครองนี่ ผมว่าเหมาะสมนะครับถ้าเจอเพชรนพเดชถือว่าเป็นมวยที่กำลังสดกำลังแรงขึ้นมาณ ชั่วโมงนี้นะครับ หรือถ้าค่อยๆสร้างนะครับก็มันเจอเดชภานุส.พงษ์อมรได้นะครับเป็นมวยสูงยาวด้วยกันนะครับแต่ว่าโอกาสที่ยอดเหล็กแหลมจะ เข้าถึงตัวนี่นะครับก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าดูสภาพของเดชภานุถ้าที่ชกกับเพชรนพเดชนี่มีโอกาสได้เจอจะนะครับให้ยอดเหล็กแหลมเก็บชัยชนะด้วยการน็อกได้อยู่เหมือนกันนะโอ้ผมว่าคู่นี้แหละ น่าจะถือว่า แฟนมวยน่าจะเสียงแตกทั้งสองฝั่งนะครับ ประสบการณ์มวยนะครับ ความเป็นมวย หรือนะครับ แฟนมวยนี่จะชอบนะครับ ในเรื่องของความสดความร้อนแรงของทางฝั่งยอดเหล็กแหลมซะมากกว่านะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คงเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นี่กระแสอาจจะเงียบลงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าฟอร์มหลังนี่ร่างกายก็เริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เริ่มแพ้บ่อยๆ แล้วนะครับ สามคนนี้ผมว่าเหมาะสมนะครับ มากกว่าที่จะไปเจอกับเป๊กนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าเป๊กเนี่ยอยู่เกรดหนึ่ง อยู่อีกระดับหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับ ต้องค่อยๆ สร้างครับ ต้องค่อยๆ สร้าง ทางฝั่งของยอดเหล็กแหลมนี่เป็นมวยที่ดูดีครับ ดูดี มีอนาคตสูงครับ เพราะว่าสรีระนะครับ การชกมวยนี่ การยืน การออกอะไรต่างๆ นี่ โอ้ ผมว่าไฟต์ล่าสุดนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ถึงจะเจอมวยฝีมือนะครับ แต่ว่ายอดเหล็กแหลมก็มีความเร็วเหมือนกันนะครับ ทั้งเร็ว ทั้งแรง ทั้งหนักนะครับ แววตาก็น่ากลัวนะครับ ถือว่าน่าจะเป็นดาวรุ่ง เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ทีมงานเกียรติเพชรนะครับ ต้องประคบประหงมแล้วก็สร้างต่อไปนะครับ ถ้าถามมุมมองนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนี่ อย่าเพิ่งเจอเป๊กนะครับ เจอเพชรนพเดชก่อนนะครับ เจอเดชภานุก่อน หรือว่าเพชรประภาพรก่อนนะครับ สามตัวนี้นี่ ถ้าชนะก็สมควรนะครับ ที่จะรับนะครับ แชมป์เสื้อสามารถของช่องเจ็ดสีไปครองนะครับ แล้วแฟนมวยล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรครับ ลองคอมเมนต์แบบสุภาพมาที่ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ